ถ้าเราดูการเมืองของยักษ์ใหญ่ทั้งหลายตอนนี้เครียดมากเลยครับ การที่ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งประกาศเมื่อคืนนี้ ว่าขึ้นภาษีสินค้าอินเดียอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอินเดีย ยังซื้อน้ำมัน อาวุธจากรัสเซีย ทรัมป์บอกว่าการทำอย่างนี้เท่ากับว่าอินเดีย สนับสนุนด้วยการเงินให้รัสเซียทำสงครามยูเครนต่อไป และผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ทรัมป์ก็พูดอีกประโยคนึง บอกว่า จีน ก็ซื้อน้ำมันจากรัสเซียเหมือนกัน เท่ากับเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัสเซียทำสงครามต่อไปเหมือนกัน ดังนั้นทรัมป์บอกผมก็อาจจะ ขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าอเมริกาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเอาเข้าไป ตอนนี้อัตราภาษีที่สหรัฐคิดกับสินค้าจีนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีภาษีที่เกี่ยวกับ ยาเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งทรัมป์จะขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะปกป้องอุตสาหกรรมยาเซมิคอนดักเตอร์ของอเมริกาเอง แต่ขณะเดียวกันมันก็มี อีกมุมหนึ่งที่ทรัมป์ส่ง ทูตพิเศษไปเจอปูติน เรื่อง หยุดยิงสงครามยูเครน สตีฟ วิตคอฟ ซึ่งเมื่อวานนี้เจอกันถึงสามชั่วโมงเสร็จๆแล้วทรัมป์ก็บอกมีความคืบหน้า แล้วยังมีการออกข่าวสื่อบางสื่อบอกทรัมป์นี่อาจจะเจอกับปูตินตัวเป็นๆเลยเนี่ย ใน อาทิตย์หน้า โอ้ ตกลงมันคือเกมบลัฟ เกมการเมืองหรือมันมีความคืบหน้าจริงซึ่งตอนนี้ไม่มีใครสามารถจะบอกได้ แต่ผมมองเห็น ว่า ผู้นำจีนอินเดีย รัสเซีย เขาต้องเจอกันที่ Shanghai Cooperation Organization เอส ซี โอ ที่จัดที่ปักกิ่ง สามสิบเอ็ด ธันวานี้ แต่ข่าวที่มันมาทับซ้อนซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการการเมืองระดับโลกก็คือ โมดีจะไปเยือนจีนครับ จะไปเยือนจีน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหา ก่อนประชุม Shanghai Cooperation Organization ก็คือ เฮ้ย อินเดียโดนทรัมป์เล่น จีนเจรจากับทรัมป์ยังไม่เสร็จ ปูตินกำลังปะทะกับทรัมป์เรื่องหยุดยิงไม่หยุดยิง สามยักษ์นี่ปูตินสีโมดีอาจจะคุยกันว่าเฮ้ยเราต้องจับมือกันแล้ว นี่เราจะยอมให้ทรัมป์เนี่ยมากดดันเราได้ขนาดนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าสามคนนี้เริ่มมีศัตรูร่วม <laughs> คือทรัมป์ข้อนี้แหละครับที่ผมเห็นว่าการเมืองสมการโลกถ้าทรัมป์บีบกดแล้วก็เล่นเกมเฮ้ยเอาภาษีไปยี่สิบห้า ห้าสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่งเฮ้ยใครซื้อน้ำมันรัสเซียเท่ากับเป็นการส่งเสริมสงครามต่อเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ แล้วทรัมป์จะเจอกับปูตินตัวเป็นๆจริงหรือเปล่า เป็นข่าวที่ออกมาจากทำเนียบขาวนะครับ แต่ไม่มีการยืนยันเป็นทางการ เพราะว่าทรัมป์วันก่อนก็พูดในลักษณะที่คือยังหยิ่งผยอง คิดว่าทุกคนต้องทำตามตัวเอง บอกว่าเขาอาจจะเจอกับสีจิ้นผิงปลายปีนี้นะ แต่จะเจอกับสีจิ้นผิงต่อเมื่อมีดีลเรื่องเจรจาการค้าที่มีมา สองสาม รอบในระดับรัฐมนตรีระดับรองนายกเลยนะครับ เจอกันที่สต็อกโฮล์มล่าสุดนี่รอบที่สามแล้วกระมัง ก็ยังไม่มีข้อตกลงที่ทรัมป์จะสามารถทุบโต๊ะประกาศว่าเห็นไหม good deal ผมทำสำเร็จแล้วไม่มี มันจึงเป็นคำถามใหญ่เลยครับ ว่าตอนนี้ทรัมป์จะเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ยต้องระวังให้ดีว่าสามเจ้านี้ถึงแม้เขายังมีเรื่องระหองจีนกับอินเดียก็อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันอยู่นะครับ แต่เมื่อศัตรูร่วมมันเกิดขึ้นในจังหวะนี้ และการที่ทรัมป์ทุบหัวโมดีแรงขนาดนี้ เมื่อคืนนี้แล้วออกในโซเชียลมีเดียต่อว่าต่อขานอินเดีย ซื้อน้ำมันรัสเซียไม่เท่าไหร่ยังขายในตลาดเปิดอีก แปลว่าซื้อถูกของรัสเซียแล้วไม่ใช่ใช้เองอย่างเดียว ขายทำกำไรมหาศาลอย่างนี้ เท่ากับช่วยหนึ่งเบี้ยวรัสเซียเอามาขายต่อสองช่วยให้สงครามยูเครนเนี่ยมันไม่จบ แต่ไปบีบสีจิ้นผิงด้วยพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะที่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูง ที่จะเกิดการรวมตัวบริกส์นี่ทรัมป์ก็ซัดเต็มที่ แล้วสามคนเนี่ยปูตินสีจิ้นผิงโมดีอยู่บริกส์เต็มๆนะครับว่าบริกส์จะมาจากอะไรบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ใช่ไหมฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากทรัมป์เล่นเกมที่เชื่อมั่นในความสามารถในการกดดันตัวเองแล้วใช้ภาษีเป็นอาวุธแบบเดียวเท่านั้น คิดว่านั่นมันคือดาบกายสิทธิ์ที่ทำให้ทุกคนต้องทำตามเนี่ยเสี่ยงมากๆ เมื่อวานนี้ปูตินก็ส่งทูตเจอทูตพิเศษของทรัมป์สตีฟวิตคอฟคุยกันสามชั่วโมงกว่าที่กรุงมอสโกก่อนถึงเส้นตายที่ทรัมป์กำหนดให้รัสเซียต้องยุติสงครามหรือเจรจาในการหยุดยิงวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะสิบวันเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยทรัมป์ตอนแรกบอกสิบสองวันแล้วมาสิบวันไอ้สิบวันเนี่ยจะมาจบวันศุกร์คือวันพรุ่งนี้รัสเซียบอกว่าที่ตัวแทนทรัมป์มาเจรจาพบปะกับปูตินและคุยกันถึงสามชั่วโมงเศษๆเนี่ยผลออกมาใช้คำว่า constructive สร้างสรรค์แต่อเมริกายืนยันฝั่งอเมริกันยังบอกยังจะคว่ำบาตรรัสเซียต่อไปและบอกว่าถ้ารัสเซียอยากเจรจายังไม่อยากหยุดแต่ว่าคือฝั่งอเมริกาบอกรัสเซียบอกว่าอยากเจรจานะแต่ยังไม่อยากอย่าหยุดนาฬิกาคือยังไม่หยุดสงครามข่าวบางกระแสที่ติดตามอยู่ก็แจ้งว่ารัสเซียอาจจะตกลงระงับการโจมตีทางอากาศบางส่วนแต่ยังไม่ใช่การหยุดยิงเต็มรูปแบบตามที่ยูเครนเรียกร้องทรัมป์แสดงท่าทีเชิงบวกเหมือนกันบอกว่าการเจรจากับปูตินมีความคืบหน้าอย่างมากนะและแต่ทรัมป์ไม่ได้พูดเองนะข่าวที่ปล่อยออกมาจากทำเนียบขาวบอกมีความเป็นไปได้ว่าทรัมป์กับปูตินอาจจะเจอกันตัวเป็นๆและจะเจอเร็วด้วยอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าด้วยเพราะทรัมป์ต้องการอะไรทรัมป์ต้องการประกาศว่าผมเป็นผู้สร้างสันติภาพในโลกผมยุติสงครามในอินเดียปากีสถานในคองโกในรวันดาเซอร์เบียและไทยแลนด์แคนโบเดียด้วยแต่ฉันต้องจบยูเครนให้ได้เพราะนี่มันคือจะเรียกว่านโยบายเรือธงของทรัมป์ก็ได้ตั้งแต่หาเสียงถ้าทรัมป์กับปูตินเจอตัวเป็นๆจริงๆเนี่ยมันก็จะน่าสนใจว่าทรัมป์จะเล่นเกมเผชิญหน้าหรือประนีประนอมหรือเอาอกเอาใจแต่นั้นทุกสายตาจับจ้องไปที่รายงานของทูตพิเศษของทรัมป์ที่ไปเจอปูตินนั่นแหละแต่อย่าลืมนะว่าสตีฟวิตคอฟเจอปูตินมาหลายรอบแล้วนะรอบนี้รอบที่สี่แล้วนะเจอกันอย่างเงี้ยจับมือดีถ่ายรูปกันออกมาปูตินก็ทำเป็นต้อนรับอย่างดีแต่ว่าเนื้อเนื้อมันไม่ได้เพราะปูตินเงื่อนไขเนี่ยล่าสุดที่ออกมาแถลงเลยผมจะหยุดสงครามเลยทันทีถ้ายูเครนยอมยกดินแดนสี่ภูมิภาคให้กับรัสเซียนี่บอกชัดเจน นะเคอร์ซอนซาปอริเซียโดเนสก์ลูฮันส์ โดเนสก์นี่เขาบอกต้องการอย่างนี้ไอ้ดอนบัสแถวตะวันออกเป็นของเขาหมดนะนี่แน่นอน คงหมายรวมถึงคาบสมุทรไครเมียด้วย และเงื่อนไขข้อหนึ่งปูตินบอกว่าเซเลนสกี้ยูเครนและนาโต้ต้องประกาศพร้อมกันว่า จะไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมนาโต้เป็นอันขาด สองเงื่อนไขนี้ปูตินบอกถ้าพร้อมผมยอม แต่ทรัมป์ คุยกับเซเลนสกี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการ ยอมในภาวะเช่นนี้ ดังนั้นจับตาดูตรงนี้ว่าจะมีการเจรจากันอะไรไปถึงไหนอย่างไร สิ่งที่ต้องดูจริงๆก็คือว่าเมื่อทรัมป์ฟาดอินเดียรอบใหม่ด้วยภาษีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็เท่ากับว่าบราซิลที่ปักหลักต้านทรัมป์ หนักมาตลอดเท่ากันนะ เท่ากันเลยห้าสิบเหมือนกันบราซิลก็เจอห้าสิบอ้าวนั่นมันศัตรูแต่อินเดียเนี่ยทรัมป์บอกเป็นเพื่อนเอาแล้วทำไม ลงโทษเท่ากันล่ะ ถ้าทรัมป์อาละวาดหนักขนาดนี้เนี่ยต้องพิจารณาความเป็นไปได้ที่ว่าสงครามภาษีของทรัมป์เนี่ยอาจจะบูมเมอแรงนะ อาจจะตีกลับมากระทบตัวเอง อย่างที่บอกจะทำอะไรจะเกิดขึ้นถ้าอินเดียจีนรัสเซียจับมือกันอย่างแข็งขันต้านแรงกดดันของทรัมป์บอกว่าเราไม่ยอม แล้วจัดขั้วโลกใหม่เลยสองขั้วอเมริกาไปขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งนำ โดยจีนรัสเซียและอินเดีย โอ้ตอนนี้ต้องคิดหนักเลยนะ อี ยู เนี่ยสหภาพยุโรปเอายังไง อาเซียนก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาเซียนหลายประเทศอินโดนีเซีย เวียดนามเข้าไปอยู่เป็นสมาชิกบริกส์เต็มตัวแล้วไทยเราก็อยู่เข้าไปในประตูขาข้างหนึ่งแล้วล่ะเป็น เขาเรียกเราเป็น partner เป็นหุ้นส่วน ของ บริกส์แล้วนะทรัมป์ออกบอกว่าที่ต้องเล่นงานอินเดียหนักก็เพราะอินเดียซื้อน้ำมัน อาวุธจากรัสเซียเท่ากับช่วยปูติน ลากสงครามยาวต่อไปทรัมป์ กดดันอินเดียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะของการที่ทรัมป์เผชิญหน้า กับสามมหาอำนาจแห่งเอเชีย และขู่ทรัมป์ขู่จะคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ ถ้าพรุ่งนี้สิบวัน ครบเด็ดเส้นตาย รัสเซียยังไม่ยอม เข้าสู่การเจรจาหยุดยิงแต่หลายคนก็เชื่อว่าทรัมป์ก็เปลี่ยนอีก เพราะทรัมป์รู้ว่าถ้ารัสเซียเฉย รัสเซียบอกนี่นะพร้อมแต่จุดๆๆเนี่ยทรัมป์ก็คงยังไม่กล้าทุบ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ภาษาระหว่างทรัมป์กับระหว่างมอสโกนี่ดุเดือดมากพูดถึงเรื่องสงครามนิวเคลียร์แล้วใช่ไหมทรัมป์บอกเลยขึ้นข้อความใน Truth Social บอก เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดี มือขวาของปูติน รองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซีย มาพูดถึงเป็นความเป็นไปได้รัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์ถ้าโดนถล่มนี่ รัสเซียมี dead hand นะมีมือสังหารนะ ที่จะตอบโต้มีอาวุธร้ายแรงสู้กับอเมริกาได้นะทรัมป์ยุเลยทรัมป์บอกเฮ้ยเมดเวเดฟ you พูดอย่างนี้ you ยังนึกว่า you ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่เหรอ ถ้ารัสเซียคิดว่าจะมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ผมสั่งและเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกาให้เคลื่อน ไปอยู่จุดอันเหมาะสมที่จะเผชิญหน้ากับรัสเซีย ปูตินในช่วงเดียวกันออกมาบอก ขีปนาวุธสุดยอดที่เราพัฒนาล่าสุดโอริชนิกเนี่ย มันมีพลังทำลาย แบบนิวเคลียร์เลยนะ แล้วมันเผาเป้าหมายเหมือนกับดวงอาทิตย์เผาเลยนะ ไม่เหลืออะไรเลยนะ เผากลายเป็นจุนหมดเลยนะ และถ้านี่ปูตินพูดเองนะ ถ้าอเมริกาส่ง ถ้าอเมริกาส่งเรือดำน้ำ ที่มีนิวเคลียร์ไป ในใกล้ๆรัสเซีย ปูตินบอกผมก็จะติดตั้งเจ้าขีปนาวุธมหาปลัยนี่โอริชนิกเห็นไหม ภาษามันเป็นภาษาสงคราม แล้วมันน่ากลัวเพราะว่า เมื่อวานนี้วันที่หกสิงหาคือวันครบรอบแปดสิบปีครับ ของ ฮิโรชิมา สงครามโลกครั้งที่สอง ในเอเชียจบวันที่อเมริกาหย่อน ปรมาณูลง ฮิโรชิมาหกสิงหาหนึ่งเก้า สี่ห้า แปดสิบปีพอดี สามวันต่อมาอเมริกาหย่อนระเบิดปรมาณูอีกลูกหนึ่งลงนางาซากิ วันที่หกกับวันที่เก้าสิงหา แล้วพอรำลึกถึงเหตุการณ์นั้นทุกคนบอกเฮ้ย โลกจะกลับมาสู่ความเสี่ยงของการ มี สงครามนิวเคลียร์ไม่ได้นะ เพราะว่ามนุษยชาติจะไม่เหลือเลยนะ คนก็นึกว่าบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันควรจะบอกทุกคนใช่ไหมล่ะว่าอย่านะอย่าไปยืนอยู่ตรงขอบเหว ของ นิวเคลียร์อีกเลย มันจะทำลายล้างทุกอย่าง แต่ภาษาระหว่างทรัมป์กับรัสเซียนี่นิวเคลียร์ตลอด ดังนั้นตรงนี้แหละที่คนกลัวกัน ฉะนั้นการเจรจาระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่งยังค้างคาอยู่ ไม่มีข้อสรุปในประเด็นหลักๆ เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีภาษีศุลกากรเนี่ยคุยไปเรื่อย ตกลงกันได้ตกลงกันไม่ได้แต่ จีนยังไม่ยอมทรัมป์ก็ บอกอืม สีจิ้นผิงนี่ tough นะเป็นนักเจรจาที่ tough ก็ผมเป็นเพื่อนกัน คือทรัมป์มักจะชอบพูดคำว่า เป็นเพื่อนกันกับปูตินก็เป็นเพื่อน กับสีก็เป็นเพื่อนกับโมดีก็เป็นเพื่อนแต่ให้ทำกับเพื่อนอย่างนี้มันจะไหวเหรออืม ฉะนั้นท่ามกลางบรรยากาศของความตึงเครียดเนี่ยนายกรัฐมนตรีอินเดีย ก็เตรียมจะเดินทางไปเยือนจีนครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะและที่น่าสังเกตมากๆคือเป็นครั้งแรก ที่โมดีไปเยือนจีนในหกปีครับ หลังจากกรณีที่ปะทะกันระหว่างจีนกับอินเดียตรงชายแดนนั่นแหละเห็นไหม ว่าแปลว่าเฮ้ย ความขัดแย้งเก่าของเรา เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ แค่หัวข้อนั้นคือทรัมป์ใช่ไหม คือกำหนดการภายนอกอยู่ใต้กรอบความร่วมมือบริกส์นะครับหมายความว่าที่โมดีไปเยือนจีนเนี่ยไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือ เกี่ยวกับบริกส์แต่ว่านักวิเคราะห์หลายสำนักก็มองว่าการพบปะ ของสีจิ้นผิงกับโมดีนั้นอาจจะมีความหมายในจังหวะเวลานี้ที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดก็ได้ เพราะมันเป็นการประชุมวาระความร่วมมือของกลุ่มประเทศเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization ปักกิ่งเป็นเจ้าภาพ โมดีจะพบสีจิ้นผิงก่อนประชุม เอส ซี โอ เนี่ย สองสาม วัน ฉะนั้นการพบปะระหว่างสีจิ้นผิงกับโมดีครั้งนี้เนี่ย อาจจะหมายถึงการวางแนวทางใหม่ทางยุทธศาสตร์ ตอบโต้การใช้อำนาจทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะผมเชื่อ ก็ต้องคุยกัน เพราะว่าแหล่งข่าวในกลุ่มประเทศบริกส์ก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้มีการหารือถึงการตอบโต้ร่วมกันต่อมาตรการภาษีของทรัมป์ มีแนวโน้มที่จะรวมถึงการใช้มาตรการตอบโต้ทางการค้า เพิ่มความร่วมมือด้านพลังงานและผนึกกำลังด้านกลาโหม กลุ่มบริกส์เดิมทีเนี่ยเป็นแค่พันธมิตรทางเศรษฐกิจแบบหลวมๆอาจจะกำลังพัฒนาไปสู่แนวร่วมทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือทั้งอินเดียและจีนเนี่ย ปฏิเสธการยื่นคำขาดของรัฐบาลทรัมป์นะครับที่ให้หยุดเอาน้ำมันและอาวุธจากรัสเซีย ไม่มีจีนกับอินเดียบอก no ทำเนียบขาวจะมากำหนดนโยบายของเราได้ยังไง เฮ้ยมันคนละประเทศคนละรัฐบาล และเราต้องดูแลผลประโยชน์ของประชาชนของเรา ฉะนั้นถ้าจีนอินเดียและรัสเซียบอกเราอยู่พูดได้แต่อยู่จะมาบังคับให้เราทำในสิ่งที่ต้องการไม่ได้เพราะอะไรครับลึกๆแล้วเนี่ยอินเดียต้องพึ่งพาอาวุธและพลังงานจากรัสเซีย และทำมายาวนานแล้วนะครับ แล้วก็ยังตอกย้ำจุดยืนนะครับว่า อินเดียไม่สามารถจะเสียสละผลประโยชน์ของชาติเพียงเพราะแรงกดดันจากทรัมป์เท่านั้นนะ จีนเองก็ยืนหยัดการเผชิญหน้ากับอเมริกา เจรจาก็เจรจาแต่อย่าอย่ามากดดันกันลักษณะอย่ามาแบล็กเมลกันในลักษณะนี้ ปักกิ่งบอกมาตลอดเลยนะว่าเราปฏิเสธที่จะยอมรับเงื่อนไข ภายใต้แรงกดดัน คุยกันได้เจรจากันได้แต่ต้องต่อรองกันนะไม่ใช่ว่าคุณเอาค้อนมาทุบ เอาดาบมาฟันเราไม่มีทาง ฉะนั้นยุทธวิธีของทรัมป์เนี่ยซึ่งทุกคนบอกมันคาดเดาไม่ได้อะทรัมป์เป็นคนที่เปลี่ยนได้ตลอดเวลา เช่นอยู่ดีๆคำสั่ง executive order เนี่ยเซ็นอยู่ดีๆเมื่อคืนเนี่ยเอาโชว์เลยนะเซ็นคำสั่งขึ้นภาษีอินเดียอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปรี้ยเป๊ะปั๊บเดียว และ แต่ว่าขณะเดียวกันไอ้เส้นตายที่วางให้ประเทศนั้นประเทศนี้ให้อยู่เจ็ดวันสิบวันสิบสองวัน มันก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลา ก็ทำให้ยักษ์ใหญ่ในเอเชียเนี่ย จะต้องทบทวนจุดยืนต่ออเมริกา ครั้งใหม่ อีกรอบหนึ่งอย่างจริงๆจังๆมันจะมารูปไหนครับ ผมก็คาดเดาว่าอินเดียจีนรัสเซียก็อาจจะวางรากฐานพันธมิตรใหม่ พันธมิตรใหม่นี้ก็จะชวน Global South ประเทศทางใต้หมายถึงประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศที่ อเมริกามองข้ามแอฟริกาเอ่ย ละตินอเมริกาเอ่ยเนี่ย บริกส์ชวนมา อาเซียนเนี่ยจะเป็น เป้าสำคัญของทั้งฝ่ายอเมริกาและฝ่ายจีนเราถึงเห็นว่าเราตกอยู่ในฐานะที่โดน สองยักษ์ใหญ่สองค่ายเนี่ยพยายามจะมาบอกฮะอยู่ต้องอยู่ข้างเรา อยู่ต้องไม่อยู่ข้างโน้น ฉะนั้น เรื่องนี้จึงอยู่ในความสนใจที่ ผมเชื่อว่าทุกอย่างกำลังนำไปสู่ การเผชิญหน้ารอบใหม่ และมันก็ทำให้เราต้องคิดหนักมากไทยเราเองเนี่ยจะปรับยุทธศาสตร์ยังไง จะทำยังไงถึง ไม่เกิดภาวะที่เราหลงทางหรือหลุดเข้าไปในวังวนของความขัดแย้งนั้น เราจะมีนโยบายที่ดีได้ต่อเมื่อเราวางยุทธศาสตร์รู้ว่าเราต้องการอะไรประเทศไทยเราไปแนวไหนผลประโยชน์ของไทยอยู่ตรงไหน แล้วทำให้ทั้งสองฝ่ายสองค่ายยักษ์เนี่ยได้ตระหนัก ว่าต้องเคารพในผลประโยชน์ของเรา ขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างเสริมความแข็งแกร่งของอาเซียน ของอาเซียน ที่จะนำไปสู่การ ต่อรองกับมหาอำนาจได้ แต่ว่ากรณีรัสเซียกรณีทรัมป์จะเจอปูตินหรือไม่กรณีการต่อรองต่างๆนานา ทีมปัญญาและประดิษฐ์เข้าไปแคะ คุยมาครับว่าบทวิเคราะห์ใน ต่างประเทศขณะนี้เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับปัญญาประดิษฐ์ครับ
นี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากเลยนะคะ คือความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะไปพบกับประธานาธิบดีปูตินในเร็วนี้
ครับ เพื่อหาทางเลี่ยงสงครามยูเครน แล้วก็อาจจะมีประชุมสามฝ่ายตามมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีเซเลนสกี้เข้ามาด้วย แล้วก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยทั้ง ซี เอ็น เอ็น New York Times เออเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไง แล้วมันจะส่งผลอะไรบ้าง
ครับ เรื่องเจอกันนี่ เออเขาว่าเร็วสุดอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าเลยนะครับ
โห เร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ ถ้าเกิดขึ้นจริงนี่ก็นับเป็นครั้งแรกเลยที่ผู้นำสหรัฐกับรัสเซีย เจอกันแบบตัวเป็นๆ ตั้งแต่ไบเดนเจอปูตินนู่นเลย มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด
ก่อนสงครามจะหนักๆอีกนะคะ
ใช่ครับ ส่วนปูตินกับเซเลนสกี้นี่คือไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่ธันวาคม สองพันสิบเก้า นู่นเลยครับ
นานมากค่ะ แล้วประเด็นที่ New York Times เขาบอกว่า ทรัมป์แจ้งผู้นำยุโรปว่าจะคุยกับปูตินก่อน อันนี้ล่ะคะ มันดูแปลกๆไหมคะ แบบว่าทำไมต้องคุยก่อนแล้วค่อยคุยสามฝ่าย
อืม ก็น่าคิดครับ อาจจะ เอ่อ เป็นการส่งสัญญาณบางอย่างหรือเปล่า อาจจะอยากลองสร้างความไว้ใจกับทางรัสเซียดูก่อน
อ๋อเหรอคะ
ครับ หรืออาจจะมองว่าต้องเคลียร์กับปูตินก่อนมัน step แรก ก่อนที่จะดึงยูเครนเข้ามาคุยด้วยกัน แต่แน่นอนครับลำดับแบบนี้ก็อาจจะทำให้ทางยูเครนเขาเอ่อกังวลได้เหมือนกัน
ก็จริงค่ะ แล้วเหมือนความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทูตพิเศษของสหรัฐ คุณสตีฟวิตคอฟไปคุยกับปูตินมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การคุยของวิตคอฟนี่ดูเป็นจุดสำคัญเลย ทรัมป์เองก็บอกว่าคืบหน้ามาก ส่วนทางผู้ช่วยเครมลิน ยูริอุชาคอฟก็บอกว่ามีประโยชน์สร้างสรรค์ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสัญญาณกันเรื่องยูเครนด้วย
คำว่าสัญญาณเนี่ยในทางทูตมันกว้างมากเลยนะคะ
อืม
มันพอจะแปลว่าอะไรได้บ้างคะ แบบว่าสัญญาณนี่คืออะไรกันแน่
คือปกติคำว่าสัญญาณมันก็หมายถึงการส่งสารแบบไม่เป็นทางการนะครับ อาจจะเป็นท่าทีข้อเสนอคร่าวๆ เงื่อนไขบางอย่าง หรือแค่ลองหยั่งเชิงดู
อื
อ๋อค่ะค่ะ
ม
ครับ ดูว่าอีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยายังไง โดยที่ยังไม่ต้องผูกมัดอะไรเต็มที่ ซึ่งในเคสนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขหยุดยิง หรือเรื่องอื่น ๆ ที่เขาคุยกัน
ทางเซเลนสกี้เขาก็รู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะ เห็นว่าเขาเชื่อว่าแรงกดดันมันเริ่มได้ผล
ครับ เขามองว่ารัสเซียเริ่มมีท่าทีอ่อนลงบ้างเรื่องหยุดยิง แต่ก็ยังระมัดระวังตัวอยู่ ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรมาก
แต่ในขณะเดียวกันแรงกดดันจากทรัมป์ก็ดูแรงมากเลยนะคะ ขีดเส้นตายวันศุกร์นี้เลย ให้รัสเซียยอมรับข้อตกลงสันติภาพ ไม่งั้นจะเจอ secondary sanctions เล่นงานประเทศที่ยังค้าขายกับรัสเซียต่อ
ใช่ครับ อันนี้คือใช้ทั้งไม้นวมไม้แข็งเลยนะ คุยก็คุยไป แต่เรื่องคว่ำบาตรก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญ
เหมือนบีบไปเรื่อยๆ
ครับ อย่างล่าสุดก็เพิ่งขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับสินค้าอินเดียไป โดยอ้างว่าอินเดียยังนำเข้าน้ำมันรัสเซียอยู่
เอาเหรอคะ แต่กับจีนยังไม่มีคำสั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
ยังครับ อันนี้น่าสังเกตเหมือนกัน ส่วนทางเครมลินเขาก็ออกมาตอบโต้ว่า การขู่ลงโทษประเทศอื่นแบบนี้มันผิดกฎหมาย
แล้วมันมีข่าวลือเรื่องข้อเสนอด้วยนี่คะ ที่มาจาก Bloomberg กับ The Bell
อ๋อครับ มีรายงานว่าทางเครมลินอาจจะเสนอเรื่อง ระงับการโจมตีทางอากาศชั่วคราวหรือมอราตอเรียมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย
Moratorium มันคืออะไรคะ ต่างจากหยุดยิงยังไง
ก็คือมันยังไม่ถึงขั้นหยุดยิงเต็มรูปแบบที่ทางยูเครนกับสหรัฐต้องการนะครับ แค่ระงับการโจมตีทางอากาศชั่วคราว ไอเดียนี้เหมือนผู้นำเบลารุส ลูกาเชนโกก็เคยพูดถึงอยู่
ใช่
อืม เหมือนเป็นข้อเสนอที่ยังกักกักๆอยู่นะคะ ยังไม่สุด
ใช่ครับ ยังครึ่งครึ่งกลางกลางๆ อาจจะยังไม่พอ เพราะสถานการณ์จริงมันก็ยังรุนแรงอยู่
นั่นสิคะ ตั้งแต่เริ่มคุยกันรอบใหม่เดือนพฤษภา รัสเซียก็ยังโจมตีทางอากาศหนักหน่วงที่เคียฟนี่เห็นว่าเสียชีวิตไป เจ็ดสิบ กว่าคนแล้ว
ครับ ส่วนยูเครนเองก็ยังตอบโต้โจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันรัสเซียอยู่เหมือนกัน
มันดูสวนทางกันเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนจะคุยกัน แต่ก็ยังรบกันหนักอยู่
ถูกต้องครับ ความรุนแรงยังสูงอยู่ ทางหัวหน้าคณะทำงานของเซเลนสกี้ คุณอันดรีเยอร์มัก ก็ย้ำจุดยืนเดิมนะ ว่าต้องการหยุดยิงเต็มรูปแบบจริง ๆ แล้วก็ต้องมีการประชุมสุดยอดผู้นำ
ค่ะ
แต่ทีนี้จากข้อมูลของรอยเตอร์สที่อ้างแหล่งข่าวใกล้เครมลินเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าปูตินอาจจะเอ่อไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่า การคว่ำบาตรเพิ่มเติมมันจะส่งผลกระทบอะไรมากนัก
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็อาจจะยังเชื่อว่าตัวเองกำลังได้เปรียบในสงครามอยู่ด้วย
อืม ถ้าเขาเชื่อว่าได้เปรียบอยู่แล้วอะไรจะเป็นแรงจูงใจให้เขายอมคุยจริงจังล่ะคะ หรือว่านี่เป็นแค่การเอ่อซื้อเวลาเล่นเกมการทูตไปก่อน
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญเลย อาจจะมีหลายปัจจัยผสมกัน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่กดดันสะสม หรือผลกระทบระยะยาว หรืออาจจะอยากสร้างภาพลักษณ์อะไรบางอย่าง
ค่ะ
แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า เขาอาจจะมองว่าการคุยตอนนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมใหญ่ ยังไงเป้าหมายทางทหารก็ยังสำคัญที่สุด ภาพรวมตอนนี้มันเลยซับซ้อนมากครับ มีความพยายามทางการทูตระดับสูง มีเส้นตาย มีแรงกดดัน แต่สงครามกับความไม่ไว้ใจกัน มันก็ยังอยู่
อื
จริงค่ะ มันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาคิดนะคะว่า
ม
ตกลงแล้วท่ามกลางความไม่ไว้ใจกันขนาดนี้
อืม
เป้าหมายก็ดูจะขัดกันไปหมดเนี่ย มันต้องเป็นสัญญาณหรือข้อเสนอแบบไหนกันแน่ที่มันจะเอ่อทรงพลังพอที่จะทำให้เกิดการหยุดยิงจริง ๆ จังๆ ขึ้นมาได้สักพัก ก่อนที่จะไปหวังถึงเรื่องข้อตกลงสันติภาพที่มันยั่งยืนต่อไปได้อะค่ะ
ครับ
อืม
เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันแบบใกล้ชิดจริง ๆ ครับช่วงนี้
ครับต้องก้าวทุกฝีก้าวเลยครับแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าวันสองวันนี้เราจะเห็น ทั้ง สีจิ้นผิง ปูตินโมดีออกแถลงการณ์ ผ่าน บริกส์ หรือผ่านสิงคโปร์เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization เรื่องภาษีเรื่องทรัมป์แล้วจะเห็นทรัมป์เนี่ยต้องถอยต้องรุกหรือลุยต่อ นี่คือจังหวะก้าวเดินที่ ทั้งโลก ต้องจับตาดูครับไม่สามารถจะ กระพริบตาได้เลยแม้แต่ นาทีเดียว จากนี้ไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ